อะไรนะ เกิดที่อะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหแม่งทิ้งระเบิดกันทิ้งขว้างจัดเลยอ่ะโอ้ย เอาแหละก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้ามาสู่ช่องG_O หรือว่าอ่านว่า Go นั่นเองนะแล้ววันนี้เราอยู่กันใน map ของblast Zone หรือว่าโซนระเบิดนั่นเองเป็น map ที่เกี่ยวกับแบบ ระเบิดอะทุกคนแล้วก็เข้าใจรู้มันปลาที่ปลาคว้างมากเลยอะ นั่นแหละมันเป็นแบบเกี่ยวกับระเบิดนะทุกคนมันก็ไม่มีอะไรเข้าใจยากหรอกเป็นแบบแนวละ ฮะ ทำไมทุกคนถึงโดนสวาโด เดี๋ยวบอกว่าเน็ตกูไปแล้วแหละ เย็ดแมมโดนระเบิด เอ็กเนอร์เอ็กเคลเนอร์ เป็นนั้นแล้ว ระเบิดไฟบอมอันนี้คืออะไรเก็บได้ไหมโอ้เก็บได้ มันคือที่ฮิวนี่เอง ขึ้นมาเดี๋ยวนาง เฮ้ย ว้าวแล้วก็แบบ ใส่การอย่างเงี้ยเย็ดแมมเรียบร้อยตายเลยไหมล่ะฮะ ตายไหมตายไหม ทุกคนแบบแนวนั้นแหละนะอันนี้คืออะไรคือระเบิดปรมาณู ลบ เฮ้ยอู้ Jesus เกือบหลบ มันใหญ่ดับดา เฮ้ยโอ้ตีกันไปด้วยเฮ้ยเกมนี้มันยังเอาใช่อะโมโห เอาไปไหนแล้ววะ <laughs> ไปไหนแล้ววะ เอาตายไปแล้ว เฮ้ยไอ้นี่มันของไอ้นี่กัสดีว่ะมันจะกัสหรือเปล่าแม่งโอ้ยน่ากลัวมากเลย เฮ้ย อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นกัน เกิดอะไรขึ้นกันทำไมอยู่กูอยู่ในนี้ โอ้ เฮ้ยเหยียดแมม น่ากลัวมาก มันเป็น แบบ ขวานน้ำมันดีเฮ้ย ไอ้เชี่ยกูตีทีเดียวตายเลยไม่ใช่ขวานนี่มันคอนทอเทพเจ้าแห่งระเบิดไม่ใช่เทพเจ้าแห่งสายฟ้าแต่เป็นเทพเจ้าแห่งระเบิด โอ้ยแม่งผมมาจากไหนวะ แม็กชิลเชอร์ ไอ้เฮ้ยเกมนี้มันสนุกดีนี่ว่าสามารถทำลายพวก pop-up ได้หลายๆอย่างเลยนะโดยเฉพาะมึงไอ้เชี่ย เฮ้ยก็ตายเลย คุณผู้หญิง เฮ้ย ไม่โดน อย่าตีกูนะ เฮ้ย ไปไหนแล้ว ระเบิด pop-up แล้วเชียวเอาอะไรบังกูเนี่ยโอ้มีการสร้าง pop-up ขึ้นใหม่ generate prop การยิง อะไรทุกคนผมก็ได้กลับมาเพื่อจะมาหาซื้อเพื่อลูกเกี้ยงใหม่นะลูกเกี้ยงใหม่ที่ผมอยากได้ก็คืออันนี้คืออะไรอ่ะ plasma ball <gasps> Oh my god เสียงเฮียเลยนี่คือsmall bomb ก็ปืน cannon อะไรไม่ได้ jumper มันคืออะไรไม่รู้แต่มันน่าจะเป็นอันนั้นแหละกดใช้เลย <laughs> กดโอเค กดระเบิดอันเล็กๆแล้วดาวเราจะหาได้จากไหนวะ กูจะมีท่าไปทำไมวะเนี่ยแต่เอาไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> โอเคโอเค ทำการสวมใส่ เฮ้ย ที่ทาปูนมาจากไหนวะ โอ้ no เดี๋ยวนะเราสามารถเปลี่ยนได้เหรอเอ้ยใช่ว่ะ เปลี่ยนไปเช่นกระบองดีกว่า นี่คืออะไรกระบองไม้ไผ่ ไปมีตอนไหนวะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เรียกผมว่าไอระเบิดสีครามได้เลยเพราะว่าผมมีระเบิดสีฟ้าถึง3ชิ้น มันคือระเบิดอะไรไม่รู้อะทุกคนแต่มันก็เป็นระเบิดอะไรโอ้ยไอ้ เอามันคือระเบิดโกดเดอร์ไอโพชั่นโอ้ เฮ้ยมาเป็นคอมโบว่ะเชี่ย เฮ้ย เฮ้ยไอ้นาง ตายซะ ไปมาชนกันเรียบร้อย ต้องทำการหาที่ดักระเบิดไว้ก่อนนะทุกคน ตีได้ปะโอ้ตีไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรหรอก อะไรมึงคิดว่ามึงเจ๋งแจ๋วเหรอฮะ เชี่ยแม่งกูคิโรควีนไอ้น้องโอ้ย เฮ้ยอะไรไม่รู้ อะไรน่ะ อ้าวเป็นแมป โอ้เกิดปางระเบิดก่อนเลย เฮ้ยทำการ นี่ไง โอ้ยใส่ระเบิดไม่ได้วะ แม่งไม่ไหวแล้วแน่จริงเข้ามาในนี่เดี๋ยววะ โอ้ยก็โดนอีกแล้วเฮ้ย เล่นอะไร ปัญญาอ่อนมึงอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยโม กดระเบิดเทคชีน วางระเบิดไว้ในนี้ แล้วก็ โอ้ยกูโดนอะไรวะ เข้ามาเลยค่ะคาร์ลอตฉันคนนี้อยู่ข้างใน ความปลอดภัยขั้นสูงสุดเฮ้ย เจ็ดแมมโย้ยโมโห เอ้ากูฆ่าใครได้ เดี๋ยวกูฆ่าใครได้วะเฮ้ย มันคืออะไรน่ะ เอามันไปแล้วเอ้า ไอ้นางคืออะไรไม่เลอะแต่มันหายไปแล้ว ก็คือปากของสุคุนะ อะไรทุกคนผมว่า วิชาของคิโรกินั้นอาจจะไม่เหมาะกับผมนะเพราะฉะนั้นผมก็จะมาเล่น เป็นมือระเบิดพร้อมกับการตั้ง ice wall ตรงนี้แล้วก็ผมเอาระเบิดใหม่นะระเบิดใหม่มาเป็นระเบิดกำกากแต่ว่ามันก็น่าจะโหดอยู่แหละ ชื่อว่า Impact Bomb บึมจะโหดไหมนี่อีกเรื่องนั้นท่านผู้ชมโอ้ยโดนเหี้ยอะไรอีกเนี่ย ไม่ไหวแล้วตั้ง ice wall ตั้ง ice wall สิวะ ตั้ง ice wall เฮ้ยถ้าเรา ice wall แล้วก็ทุบเป็นไงอ่ะ ก็เหม็นเท่เลยนึกว่าจะแบบ กระเด็นออกไปอ่ะเหมือนในอนิเมะ อะไรไม่รู้แต่เมื่อกี้มันลอยมา เฮ้ยไม่ไหวแล้ว Impact Bomb ยัดแม่งมันเอามาจากไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย แบกได้ยังเลย เล่นหน่อยดี เคียนี่ <laughs> ใครหล่นลงมาโดนพร้อมกูเลย เย็ดแมงไม่ไหวแล้วอยากเล่นบ้างไอ้เชี่ย เฮ้ยตายซะเฮ้ยไม่ตายว่ะ เฮ้ย ตอนนี้ยึดรถ เอามันไม่ขยับแล้วเอา เกิดอะไรขึ้นอ๋อขยับได้อยู่แต่มันอยู่ตรงน้ำแข็งทุกคน เอา เว้อ มั่ว ไอ้ฝ่าเลย ไปทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการ เปลี่ยนสายแล้วนะจะไม่ทำการแบบเป็นสายระเบิดแล้วไงนั่นมันสายของพวกป่าเถื่อนโว้ยอย่างกูมันต้อง สายกระบองเหล็กเลย เฮ้ย เป็นรูเลย เงยโมโหมากเฮ้ยนี่ฟันเร็วมากทุกคน ทำไมเขาถึงใช้ค้อนกันวะทำไมอันนี้มันฟันเร็วกว่าเฮ้ย เฮ้ย โมโห กูให้หมดเลยไม่มีระเบิดอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่แต่กระบอกกูไอ้เชี่ยเกอ นี่ไงโมโหมาก ไล่หวด เฮ้ยตายซะเฮ้ย เอ้ยโดนเข้าไปไอ้เหี้ย เฮ้ย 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 มันใส่กระบอกแม่งก็โหดนี่ว่า เชี่ยโดนกู รถไฮเทคเจ็ดแม่มึง โอ้ยทำการมุดรถเย้ย ขึ้นที่จะใช้แรงผลักไอ้นาง แรงผลัก โอ้ยมันเสียงเหล็กมาหยุดเลยเย้ยบินไปแล้ว เย้ย วิ่งไปแล้วพอโย่โอ้โอ้โอ้ ขึ้นที่เราใช้แรงผลักมันอย่างนี้เองโย่ เย้ย โอ้รถกูเฮ้ย โย่
5 minutes later.
เฮ้ยโอ้ยตกเลยเกือบตาย เฮ้ย การตอนนี้ผมได้เปลี่ยนแบบเป็นสายตีเร็วทุกอย่างเลยอะคือไม่มีใครทำอะไรกูได้แล้วตอนนี้แม่งค่อนข้างมาคุโนะอุนจิอิปโป้เลย เฮ้ย แกนครั้งนี้คืออะไรกันปรมาณูฟังก์ชันนิวเคลียร์อะไรสักอย่างโยยับยับเลย เหี้ยเย็ดแม่มึงเอาไหมล่ะโอ้ยมาคุโนะอุนจิอิปโป้ อ้าวตกตาย เข้ามา เฮ้ยหลบ งุย ตีไม่หยุดเลยผมว่าสายกระบองเสร็จนี่แหละกระบองเหล็กนี่แหละโหดสุดละไอ้เหี้ย เอาไหมเข้ามาคาคารอตเย็ดแมมโอ้ย เงยแม่งหนีไม่หยุดเลยโว้ยเหี้ยนี่ไง หรือมึงจะสู้กูไอ้นางนี่ไง โอ้ my god เอาแหละก็ต้องขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะเป็นแบบที่ค่อนข้างสนุกในระดับหนึ่งเลยนะถ้าใครขยันฟาร์มหน่อยก็จะได้ของดีๆแต่ถ้าใครไม่ค่อยขยันก็จะได้ของกากๆนะ เฮ้ยท่อมาริโอนี่คืออะไรกัน <laughs> เฮ้ยแม่ง เฮ้ยตีเลยเอาออกไปเฮ้ยแดงๆคืออะไรเอาเป็นว่าผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะผมว่าทุกคนก็สนุกกับ ว่าทุกคนจะสนุกกับเกมนี้ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าใครอยากจะเล่นเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เอาของกูด้วย